ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องผีเลย จนกระทั่ง คืนนั้นฉันขับรถกลับบ้านดึกมาก ถนนเส้นนั้นเปลี่ยวที่สุดเท่าที่เคยเจอ สองข้างทางมีแต่ป่าทึบ แสงไฟหน้ารถสาดส่องไปข้างหน้า มองเห็นได้แค่ระยะใกล้ๆเท่านั้น อากาศเย็นยะเยือกจนฉันต้องหรี่แอร์ลง ทั้งๆที่เป็นหน้าร้อนแท้ๆ วิทยุก็มีแต่เสียงซ่า ฉันเลยตัดสินใจปิดมัน แล้วปล่อยให้ความเงียบเข้าปกคลุมภายในรถ จู่ๆ ไฟหน้ารถก็ส่องไปเห็นอะไรบางอย่างบนพื้นถนน ฉันเหยียบเบรกแทบไม่ทัน มันคือรอยเท้า รอยเท้าเปล่าที่เต็มไปด้วยโคลน เหมือนเพิ่งเดินลุยน้ำมาหมาดๆ ฉันมองซ้าย มองขวา ไม่เห็นใครเลย ถนนโล่งโจ้ง รอยเท้านั่นมาจากไหนกัน ฉันค่อยๆ ขับรถตามรอยเท้าไปอย่างช้าๆ ด้วยความอยากรู้อยากเห็น รอยเท้าเลี้ยวเข้าไปในป่าข้างทาง ฉันลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจจอดรถแล้วเดินตามรอยเท้าเข้าไป แสงจันทร์ส่องหลอดกิ่งไม้ลงมาทำให้พอเห็นทางได้บ้าง ฉันเดินตามรอยเท้าเข้าไปลึกเรื่อยๆ ยิ่งเดินเข้าไป อากาศก็ยิ่งเย็นลง เหมือนมีใครเอาน้ำแข็งมาประคบไว้ที่ต้นคอ ฉันเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงเหมือนคนกระซิบกระซาบอยู่ข้างๆ แต่จับใจความไม่ได้ ฉันขนลุกซู่ รีบก้มลงมองรอยเท้าอีกครั้ง มันยังคงนำทางฉันต่อไป ในที่สุด รอยเท้าก็พาฉันมาหยุดที่หน้ากระท่อมเก่าๆหลังหนึ่ง กระท่อมผุพัง เต็มไปด้วยเถาวัลย์พันรอบ ฉันไม่เคยเห็นกระท่อมหลังนี้มาก่อน ทั้งๆที่ขับรถผ่านเส้นทางนี้เป็นประจำ ฉันค่อยๆ เดินเข้าไปใกล้กระท่อมอย่างระมัดระวัง ประตูไม้ผุๆแง้มอยู่เล็กน้อย ฉันตัดสินใจผลักประตูเข้าไป ภายในกระท่อม มืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์ที่ลอดผ่านช่องโหว่บนหลังคาลงมา ฉันกวาดสายตามองไปรอบๆ เห็นโต๊ะไม้เก่าๆ เก้าอี้โยกที่ดูเหมือนจะพังไม่พังแหล่ และเตาผิงที่เต็มไปด้วยขี้เถ้า ทันใดนั้นเอง ฉันก็รู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่ ฉันหันไปรอบๆ แต่ก็ไม่เห็นใคร ฉันพยายามบอกตัวเองว่าคิดมากไปเอง มีใครอยู่ไหมคะ ฉันถามออกไป เสียงของฉันสั่นเครือเล็กน้อย ไม่มีเสียงตอบรับ ฉันเดินเข้าไปใกล้เตาผิง ก้มลงมองขี้เถ้าที่กองอยู่ ฉันเห็นอะไรบางอย่างที่ฝังอยู่ในขี้เถ้า มันคือสร้อยคอ สร้อยคอที่มีจี้เป็นรูปกางเขน ฉันหยิบสร้อยคอขึ้นมา มันเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง ทันใดนั้นเอง ฉันก็ได้ยินเสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู ออกไป ฉันตกใจสุดขีด รีบหันไปมองรอบๆ แต่ก็ยังไม่เห็นใคร ฉันเริ่มรู้สึกไม่ดี ฉันต้องออกไปจากที่นี่ ฉันรีบวิ่งออกจากกระท่อม วิ่งกลับไปที่รถอย่างไม่คิดชีวิต พอถึงรถ ฉันรีบขึ้นไปสตาร์ทเครื่อง แล้วขับออกไปอย่างรวดเร็ว ฉันไม่กล้าหันกลับไปมองกระท่อมหลังนั้นอีกเลย หลังจากคืนนั้น ฉันก็ไม่เคยขับรถผ่านถนนเส้นนั้นอีกเลย ฉันยังเก็บสร้อยคอเส้นนั้นไว้อยู่ในกล่อง แต่ไม่กล้าหยิบมันขึ้นมาใส่ ฉันไม่รู้ว่ารอยเท้านั้นเป็นของใคร หรืออะไร แต่ฉันรู้ว่ามันพาฉันไปเจอกับอะไรบางอย่างที่น่ากลัว สิ่งที่อยู่ในกระท่อมหลังนั้นไม่ต้องการให้ใครไปรบกวน บางครั้ง ฉันก็ยังได้ยินเสียงกระซิบแว่วๆอยู่ในหู โดยเฉพาะเวลากลางคืน ฉันรู้ว่ามันเตือนให้ฉันอยู่ห่างจากเรื่องราวของรอยเท้าที่ไม่มีเจ้าของ และฉันก็ตั้งใจจะทำตามนั้น